ไม่ได้อย่าไปรวมกันสิ อันเก่าของย่า มันมีอันเก่าของคุณย่าอยู่ แล้วก็อันใหม่
สวัสดีค่ะไปอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภูสุคน เยี่ยวพาไปฮาร์เกตค่ะ
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะเด้อ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องจ๋า แล้วทางนี้ก็สบายดีอยู่ วันนี้ทรายจะพาทุกคนไปเมืองฮาโรเกตพี่น้อง ใครที่ติดตามมาเรื่อยๆก็จะรู้เนาะค่ะว่าเมืองนี้ไปบ่อย เพราะว่าไม่ไกลจาก เมืองที่ทรายอยู่เนาะ อยู่แถวละแวกนี้ ก็คือมันมีห้างร้านมากกว่าเมืองที่ทรายอยู่เนาะพี่น้อง คือจะเป็นเมืองใหญ่กว่า เมืองเวเทอร์บี้ เนาะฮาโรเกตนี้เป็น town เนาะพี่น้อง ถ้าเมืองใหญ่เขาก็จะเรียกว่า town ถ้าใหญ่ขึ้นมาแบบว่าใหญ่มากๆเหมือนเมืองลีดจังสินะเขาก็จะเรียกว่า city นะพี่น้องเหมือนลีด city จังสินะ แล้วก็ฮาโรเกต town จังสินะพี่น้อง ถ้าเมืองที่ทรายอยู่ก็เวเทอร์บี้ town ก็คือเมืองเล็กนะคะ แต่ว่า ฮาโรเกตนี้จะมีห้างสรรพสินค้าเยอะกว่าที่เมืองที่ทรายอยู่ พี่น้องแล้วก็เป็นเมืองที่แบบว่าเขาเรียกว่า posh หน่อยเนาะ <laughs> เมืองผู้ดีเห็นไหมเนาะ มันไปได้หลายเส้นทาง วันนี้ไปแวะคุณย่าก่อนไปดูแลคุณย่าดูว่าโอเคไหม แล้วก็มาเส้นทางนี้ถ่ายวิวให้ดูพี่น้อง เมืองแถวแถวนี้แถวระแวกที่ทรายอยู่ก็จะที่ไปบ่อยๆนะพี่น้องก็จะมีฮาโรเกต มีเมืองยอร์กเมืองลีด เมืองสกิปตันอะไรต่างๆ ประมาณนี้นี่คือไม่ไกลเนาะแถวที่ทรายพาไปอยู่นี่ จะไม่ไกลพี่น้องจ๋าขับรถประมาณ 30 นาที ไม่ถึงด้วยซ้ำถ้ารถไม่ติดเนาะพี่น้องส่วนใหญ่ถ้า เขตที่ใกล้จะเข้าเมืองนี่รถส่วนใหญ่จะติดนะเมืองนี้ เพราะว่าเขามีแหละเป็นเหมือนเป็นแหล่งช้อปปิ้งเนาะแต่ว่าเล็กกว่าเมืองลีดพี่น้องจ๋า เราจะพาไป ห้างเนาะห้างนี้เรียกว่า Marks and Spencer รู้ไหมคุณ Marks and Spencer หรือว่าเรียกสั้นๆว่า M&S พี่น้องไม้บอกว่าเป็นห้างของ อังกฤษแบบว่าดั้งเดิมเนาะเริ่มต้น มาจากเมืองลีดพี่น้องคะโดยมิสเตอร์มาร์กว่าไหมคุณ มิสเตอร์มาร์ก and มิสเตอร์
Spencer.
สเปนเซอร์ <laughs> นั่นแหละพี่น้องนี่คือของอังกฤษจริงๆเลยแลนห้างนี้ ที่อังกฤษนี้จะมีห้างหลายห้างเนาะห้างที่แพงที่สุดก็คือ หมายถึงว่าของที่เขาเรียกว่า high-end High end ก็คือหมายถึงว่ามีคุณภาพอะไรเพิ่นเชื่อกันเนาะเพราะว่ามันของแพงก็จะคือ Waitrose ไม่แม่นบ่ไมเคิล
You're my sisters.
ไมเคิล
Eh?
Waitrose ได้เลยช้อปปิ้ง
Yeah.
The shopping very expensive
Well, yeah.
<laughs> นั่นแหละแล้วอันดับหนึ่งของอังกฤษเนาะก็คือ Waitrose เนาะถ้าไม่ถูกก็ไปตีก้นไมเคิลเดี๋ยวถ้าสายพูดไม่ถูกเพราะไมเคิลเป็นคนบอกจ้ะ <laughs> เนาะ Waitrose แล้วก็จะไล่มาใส่ก็ไม่รู้เนาะอาจจะเป็นตัวนี้แหละ Marks and Spencer นี่ M&S แล้วก็จะเป็น
Starts it over.
Sainsbury เพื่อนนั่นแล้วก็จะเป็น Morrison พี่น้อง แล้วก็จะมีห้าง Aldi มีห้างนู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องจ๋าแต่ว่าที่ขึ้นชื่อที่ว่าแพงแล้วก็ เพิ่นถือว่าเป็นคุณภาพแล้วคือคนแบบว่าส่วนใหญ่จะคนรวยไปซื้อก็คือห้าง Waitrose Waitrose แต่ตัวนี้จะเป็นห้าง M&S M&S ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เนาะเดี๋ยวพาไปพี่น้อง นี่พี่น้องห้างนี้ เป็นห้างไฮโซแล้วก็แพงที่สุดเนาะ แต่ใจไม่ได้มาซื้อของนะจ๊ะ จอดรถเฉยๆ <laughs> ห้างนี้ใจไม่ได้มาซื้อ คุณพ่อลูกเพิ่น เดินนำหน้าไปแล้ว แล้วคนถ่ายวิดีโอจะได้เดินตามหลังพี่น้อง <laughs> อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศด้วยกันเนาะวันนี้วันเสาร์จ้ะ จะไปแหล่งช้อปปิ้ง แหล่ง shopping center ทางนู้น แล้วก็ทางนี้พี่น้องค่ะ เฮ้ยมิลี่ ที่อังกฤษพี่น้องค่ะแหล่ง shopping center จะคล้ายๆกันหมดเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะคนช้อปปิ้งเนาะเดิน แล้วก็จะมีห้างคล้ายๆกัน Primark ห้างโน้นห้างนี้จ้ะ ยี่ห้อนี้ก็โอเคค่ะ ยี่ห้อของ Next อันนี้ยี่ห้อนี้ค่ะพี่น้องคะในห้างนี้ ห้างในเมืองนี้จะเป็นทุกอย่างพี่น้อง Marks and Spencer คือเขาจะมีทั้งอาหารพี่น้องแล้วก็เสื้อผ้าเนาะของห้าง เสื้อผ้าของห้าง แล้วก็จะมีอาหาร มีร้านอาหารด้วยพี่น้อง ไมค์เขาจะมาดูกางเกงพี่น้องเนาะกางเกงหน้าร้อนของไมเคิล เมืองที่ทรายอยู่ก็มี M&S แต่เป็นเฉพาะ food hall นะพี่น้อง เฉพาะ food hall แต่ว่าเมืองใหญ่ๆก็จะรวมทั้งอาหาร ทั้งเสื้อผ้า มีของเด็กของผู้ใหญ่ ผู้ชายผู้หญิงมีทุกอย่างพี่น้องเนาะ ทรายจะไม่ได้พาดูหมดเด้อพี่น้องก็เดินดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปหาไม้ให้ไม้ดูก่อนว่าเขาชอบแบบไหนกางเกงเขา ชุดเดรสพี่น้อง อันนี้แหละ หาเลือกดูเอาจ้ะว่าคุณชอบแบบไหนเนาะสไตล์ไหนพี่น้อง เสื้ออันนี้เสื้อหนังทรายก็มีละ เสื้อหนัง แบบเดียวกันเลยกับที่ทรายมี อันนี้สีชมพู ไม่มีราคา เราเน้นลายดอกช่วงหน้าร้อนพี่น้อง อันนั้น 39.50 โซนนี้เหมือนคนแก่หน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้ นี่ เห็นคนหนึ่งถือตัวนี้ ชุดสีดำนั้นสวยอยู่ดิ ฝั่งนี้จะเป็นออกมอวัยรุ่น หมายถึงว่าวัยรุ่นกว่าที่ทรายเดินไปตะกี้ สีดำนี่สวยอยู่แต่ทรายไม่ชอบสีมัน หมายถึงสไตล์ชอบอยู่แต่ไม่ชอบสี อันนี้ก็กางเกงขาสั้น ชุด ซัมเมอร์จะเป็นต้องเป็นสีสันจ้ะถ้าช่วงหน้าร้อน ก็ประมาณนี้จ้ะราคาเพิ่นอุ้ยนั่นสีสวย ไปหาไมเคิล ข้างบนนี้ก็จะเป็นแผนกของเด็กแล้วก็ผู้ชายแล้วก็ หลายอย่างค่ะ ถ้าอาหารอยู่ด้านล่าง โอ้ยชุดนี้สวยจังเลยแต่ทรายสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ซื้อให้เมลีปีนี้ 18 ปอนด์ เพราะว่าเมลีเขามีชุดเยอะแล้ว ปีนี้ ไม่ซื้อ แต่ว่าเห็นแล้วน่ารักนะพี่น้องของเด็กน้อย What color you like that?
Light.
Like this color?
Yeah, light. Feel them nice and light.
Nice and light, yeah.
36 long now, so.
รอพ่อไม้ใช่ไหมพ่อไม้ลองอยู่เขาจะมีห้องให้ลอง ไปบอก for sure ต้องลอง
I want to look at girl clothes.
Come on, Michael. <laughs> You think okay for you?
In the mirror somewhere. Was there? I feel better.
ทางนู้นจ้ะเป็นของผู้ชาย ไม้ไปจ่ายเงินแล้วเขาลองแล้วเขาโอเคจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ for summer ยาวไปนู่นของผู้ชายหมดเลยเราจะไม่ได้พาไปดู เพราะว่าน้องเมรีเข้ามาดูของเด็กผู้หญิง นี่ น้องเมรีสนใจแต่ว่าสายไม่ซื้อบอกเขาแล้วเพราะมีเยอะแล้ว หุ่นเมรีชอบช้อปปิ้งเนี่ยโตเป็นสาวแล้ว หนูมีแล้วชุดแบบนี้ลูกอยู่บ้าน3ชุดเลย มีคล้ายๆกัน เลย
If you buy this, do you think it will fit me? Oh, I
น้องเมรีโอเคอยู่เขาเข้าใจอยู่ เขามีเยอะแล้ว อันนี้แผนก6 ถึง 14 ปีไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ นี่ อันนี้ก็มีแล้วที่บ้านนี่เห็นไหมแบบนี้ เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ก็มีแล้ว แต่ว่าเป็นสียีน
Right, that's it, we'll go now.
เฮ้ย
Have I still got that sun hat in house? I'm going to jump up that
เดี๋ยวถ่ายไปฝากเนาะค่ะ มีพี่เขาคิดถึงห้างนี้เนาะเขาจะมีทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกอะไรของเขาเนาะพี่น้องจ๋าถ้วยชามเครื่องครัวมีทุกอย่างจ้ะพี่เพื่อนว่าถ้ามีโอกาสมาถ่ายให้ดูหน่อยเด้อสันนี่แหละจ้ะแต่ว่าทรายจะไม่ได้ไปเดินไปดูเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอาหารแผนกอาหาร เครื่องดื่มของแช่แข็งมีทุกอย่างนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วแต่ว่าเราจะชอบไปช็อปตรงไหน ดูนมพี่น้อง นม 1.35 ก็ไม่ได้แพงจากห้างที่ทรายซื้อนะอาหารสดอาหารแห้งมีหมดทุกอย่างจ้ะไก่ห้างนี้จะแพงกว่าห้างที่ทรายซื้อแพงกว่านิดนึงค่ะ อันนี้ 3.27 ต่อกิโลนะพี่น้อง 3.27 ต่อกิโล แพงกว่าห้างที่ทรายซื้อนิดหน่อย แพงกว่านิดหน่อยเดี๋ยวทรายจะพาไปซื้อขนมที่ทรายชอบกินเอาไปฝากไม้กับเมรีไม้กับเมรีไปก่อนแล้ว ไปเดินเล่นในห้างในข้างนอกนะไหมคะตรงไหนเนาะทรายเห็นอยู่ นี่ขนมอันนี้ Cheese and onion salt and vinegar อันนี้ก็อร่อย เกลือกับน้ำส้มมันจะออกรสเปรี้ยวนิดนึงแต่ไม่ได้เปรี้ยวมาก เอารสนี้แหละ อันนี้2 ปอนด์พี่น้อง เอาซื้อไปกิน นี่แผนกขนมปังสดเขาจะทำใหม่ๆนะจ๊ะ เป็น special ของร้านเขาเลยที่เขาทำ ส่วนใหญ่เขาจะไม่นำเข้าจากหมายถึงว่าของอื่นๆเนาะบริษัทอื่นๆ ส่วนใหญ่เขาจะทำเองเลย ขนมปังเขาอย่างนี้ ป้าไซจะไปจ่ายก่อน กล้วย 78 p ต่อกิโลโอ้มันก็ถูกเหมือนห้างที่ใส่ไป
Got some bananas.
ซื้อ
Yes, I'm told you.
I'll get them.
ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเนาะกล้วยกิโลหนึ่งดูแตงโมสิอยู่ห้างที่ทรายไปซื้อมันจะ3 ปอนด์แตงโมโอ้ mango เขาก็สวยๆพี่น้องลูกละ1 ปอนด์ก็เท่าๆกันเลยกับที่ห้างทรายไปซื้อ แล้วก็ไอ้ watermelon ก็ baby watermelon 2.50ก็ราคาประมาณนี้เนาะ อันนี้ pineapple 1 ปอนด์แพงกว่าร้านที่ซื้อนิดหน่อย ร้านที่ทรายซื้อก็ประมาณไม่ถึงปอนด์สตรอเบอรี่4 ปอนด์พี่น้อง ก็สวยอยู่ลูกเขา4 ปอนด์นี่เด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋าถ่ายฝากพี่คนที่เขาคิดถึงห้าง M&S เนาะห้าง M&S มีแผนกดอกไม้ คือมีทุกอย่างเหมือนห้างที่ทรายไปซื้อเหรอจ๊ะ โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคนคิดถึง M&S Mark and Spencer อันนี้ขนมนี้คนที่นี่ชอบกินมอแรงค่ะ 1.70 คือเป็นขนมหวานพี่น้องจากน้ำตาลหวานมากๆบรรยากาศในเมือง อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่งมีหลายเส้นเนาะแหล่ง shopping center ก็จะมีเฉพาะคนเดินเนาะค่ะไม่อนุญาตให้มีรถเข้ามา ส่วนใหญ่ทุกๆเมืองก็จะคล้ายกันแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ร้านโปรดไม่ดีพี่น้อง Poundland Poundland ก็คือคล้ายๆบ้านเราละทุกอย่าง1 ปอนด์อยู่นี่ นี่อยู่ห้างที่เราซื้อมันไม่มี แต่ว่าถ้าว่า1 ปอนด์มันก็ไม่1 ปอนด์นะพี่น้อง มันก็นี่1.75แต่ว่าถ้าสองก็คือสำหรับ3 ปอนด์แล้วก็เอาสองนี่แหละ
Yeah.
Come on then, let's have a look round. It won't same as me.
ทุกอย่าง1 ปอนด์พี่น้อง แต่มันก็มีบางอย่างที่ไม่1 ปอนด์ ไหมคะขนมไหมชอบกินขนมหวาน มีไหมไมเคิล
Here they are.
เออแล้วโอเค if 2 pound okay.
These are cheaper than in bag.
Yeah, you want one?
No.
No. Oh, you want lose weight.
Down.
Nestle Crunch.
And there we go. Spent up.
Hello. Where's Mommy?
เอากันกินขนมพี่น้อง อร่อยไหมไมเคิล
Cheese and onion, nice.
Yeah, they have salt and vinegar. You prefer this one?
Yeah, that's what I'm doing.
ที่สายซื้ออยู่ M&S เลยพี่น้องแซ่บ
Oh my.
น้องนี่อร่อยไหมลูก
I took three.
อร่อยไหม
Hello.
อืม อืมแซ่บ <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วพี่น้องจ๋าได้ของที่เราต้องการแล้ว ผู้ชายไมเคิลเขาช้อปปิ้งไม่ยากด้วยไมเคิล You know what you want, you just go straight.
Yeah.
ตรงไปเลยแล้วก็ไปหยิบแล้วก็ไปลองอย่างนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าชายเนี่ย
Yeah. All men do.
ผู้ชายทำแบบนั้นไหมว่า all men do.
We don't pick things up and put things down.
<laughs> ถ้าเป็น lady ก็เอามาดูก่อนเอาเดินไปดูอันนี้ก่อนดูก่อน <laughs> แล้วก็
Sarah, my mom.
เอาไปลองสัก4-5ชุดถึงประมาณนี้เนาะถ้าเป็น lady หมายถึงผู้หญิง แต่ผู้ชายนี่เขารู้ว่าจะเอากางเกงประมาณสีประมาณไหน ก็สไตล์ไหนแบบนี้เนี่ยเขารู้เขาก็เดินไปเลย ก็ซื้อแล้วก็ลองว่ามันพอดีไหมปกติเขาใส่ไซส์นี้ แล้วมันเปลี่ยนไหมตัวเขาเนาะเขาไปลองไหมคือโอเคอยู่ เอาอีกไหมไมเคิลหยวนสมอ
No, okay.
นั่นแหละพี่น้องจ้าจะกลับบ้านแล้วค่ะเนาะใครชอบวิดีโอที่ไปเมืองนั่นเมืองนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
Right, let's
ถ้าเราไปธุระเราถึงได้ถ่ายให้ดูว่าเราไปเราก็ถ่ายให้ดูไม่ได้ตั้งใจแบบว่า
go.
จะต้องตั้งใจไปถ่าย เพราะว่าจะทำวิดีโอไม่ใช่อย่างนั้นเนาะวิดีโอของทรายก็คือ ไปตามที่ตัวเองไปหมายถึงได้วิดีโอตามที่เราไป วันนี้เรามีธุระซื้อกางเกงให้พ่อไม้ก็ได้มาเนาะนั่นแหละพี่น้อง โอเค ไมเคิล say bye bye.
Bye, folks.
เมลี่ สวัสดีค่ะด้วยลูก
Look out for me out coming. They're also 199.9.
เนี่ยมาเช็คราคาน้ำมันวันนี้ใกล้สิ้นเดือนมิถุนายนพี่น้อง อันนี้ดีเซลธรรมดาพี่น้องอันนี้ไม่ดู อันนี้เบนซินธรรมดา อันนี้คงจะเป็นเบนซินพิเศษป้าดแพงมากพี่น้องเอ้ย